โครงการสู้วิกฤตภัยแล้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ธรรมเสนโมเดล จากสถานการณ์ห้วงฤดูฝนในปีที่ผ่านมา มีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าทุกปี ส่งผลให้น้ำต้นทุน และปริมาณน้ำในเขื่อนลดน้อยลง กรมชลประทานไม่สามารถปล่อยน้ำสำหรับพื้นที่การเกษตรได้อย่างเพียงพอ จึงส่งผลให้ในหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ในการนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณาสั่งการให้ทหารทุกหน่วยนำยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วน รวมทั้งให้พิจารณานำเอาโซลาร์เซลล์มาใช้ในการแก้ปัญหาภัยแล้งด้วย พลโทเทพพงษ์ทิพยจันทร์แม่ทัพภาคที่ 1 จึงได้มอบหมายให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 1 วางแผนบูรณาการกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ ด้วยการจัดหาน้ำสะอาดมาให้บริการกับประชาชน และให้นำเอาพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์มาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ให้กับปั๊มน้ำของบ่อน้ำบาดาล กองพลพัฒนาที่ 1 ได้มอบหมายให้ชุดประสานงานประจำพื้นที่ของหน่วย ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าทำการสำรวจพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากของจังหวัดราชบุรี และประชุมจัดลำดับความเร่งด่วน การเข้าดำเนินการโครงการ โดยได้มีมติเลือกสถานีผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน หมู่ที่ 3 ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ซึ่งสถานีผลิตน้ำประปาหมู่บ้านของหมู่ที่ 3 มีบ่อน้ำดิบที่มีความจุขนาด 7,366 ลูกบาศก์เมตร มีความลึก 4 เมตร ได้รับงบประมาณในการขุดลอกจากนายสกลเกตปัญญาพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมเสน เมื่อเดือนมีนาคม 2559 โดยใช้งบอุดหนุนทั่วไป ปัจจุบันน้ำในบ่อไม่เพียงพอต่อความต้องการของชุมชน อีกทั้งยังมีปัญหากระแสไฟฟ้าตกในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งในปีที่ผ่านมากองพลพัฒนาที่ 1 ต้องนำรถน้ำบรรทุกน้ำมาให้ความช่วยเหลือมากกว่า 900,000 ลิตร สำหรับตำบลธรรมเสนมีน้ำใต้ดินอยู่ 3 ระดับคือ ที่ระดับความลึก 5-10 เมตร มีน้ำให้ใช้ได้อย่างจำกัด เมื่อสูบน้ำไปแล้ว จะแห้งต้องรอเวลาที่ระดับความลึก 30-40 เมตร น้ำบาดาลจะกร่อย ไม่สามารถนำมาใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค หรือใช้ด้านการเกษตรได้ และที่ระดับความลึก 60-80 เมตร จะได้น้ำบาดาลที่สะอาดและมีคุณภาพดี สามารถนำมาใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค หรือใช้ด้านการเกษตรได้เป็นอย่างดี สำหรับการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในการสูบน้ำบาดาลนั้น ประกอบไปด้วย แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 250 วัตต์ จำนวน 12 แผง รวม 3,000 วัตต์ ทำหน้าที่รับแสงแดด แปลงเป็นไฟฟ้ากระแสตรง อินเวอร์เตอร์ขนาด 5,000 วัตต์ทำหน้าที่เป็นตัวแปลงไฟฟ้าจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับ พร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นตัวควบคุม การจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ระบบการใช้งานปกติ หรือดันกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ระบบสายส่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และปั๊มน้ำ AC ขนาด 3 แรงม้า 2,200 วัตต์ ทำหน้าที่สูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาล เข้าสู่ท่อจ่ายน้ำประปาของหมู่บ้านโดยตรง สำหรับการทำงานในช่วงเวลากลางวัน จะเป็นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สำหรับสูบน้ำบาดาลขึ้นมาโดยตรง โดยไม่เสียค่ากระแสไฟฟ้า และหากมีกระแสไฟฟ้าเหลือ ก็จ่ายเข้าไปในระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปรียบเสมือนการฝากกระแสไฟฟ้าไว้กับการไฟฟ้า โดยสามารถสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้ประมาณ 35,000 ถึง 50,000 ลิตรต่อวัน หรือเทียบได้กับรถบรรทุกน้ำจำนวน 6 คัน สามารถประหยัดค่ากระแสไฟฟ้าได้ประมาณ 60,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี โดยคิดระยะเวลาทำงานของระบบประมาณ 6-7 ชั่วโมงต่อวัน สำหรับหมู่ที่ 3 ตำบลธรรมเสน มีประชาชนได้รับประโยชน์จากระบบโซลาร์เซลล์ รวม 202 ครัวเรือน หรือประมาณ 900 คนเศษ จากการดำเนินการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่กล่าวมาข้างต้น จะสามารถลดต้นทุนค่าน้ำประปาลงได้ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งนายสุรพลแสวงศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้เห็นถึงความสำคัญของโครงการดังกล่าว จึงสั่งการให้สำนักงานพลังงานจังหวัดราชบุรี สนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการในพื้นที่อื่นๆ ในจังหวัดราชบุรีเพิ่มอีก 10 แห่ง ซึ่งทางสำนักงานพลังงานจังหวัดราชบุรี ได้เสนอโครงการไปยังกระทรวงพลังงาน ส่งผลให้ในปัจจุบันกระทรวงพลังงานมีแผนให้ดำเนินโครงการ สูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สู้ภัยแล้ง เพิ่มอีก 900 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วยการดำเนินโครงการ 810 แห่ง โดยใช้ข้อมูลจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และอีก 90 แห่ง โดยใช้ข้อมูลจาก สำนักงานพลังงานจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศ ทั้งนี้ ให้มีการบูรณาการข้อมูลกับหน่วยทหารในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกำลังดำเนินการของงบประมาณ พร้อมออกแบบระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้งบประมาณจากกองทุนเพื่อการอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงาน จากการดำเนินงานในครั้งนี้ กองพลพัฒนาที่ 1 หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นโครงการต้นแบบที่ให้ทุกภาคส่วนได้นำไปเป็นต้นแบบ และขยายผล เพื่อให้การแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไป
ผมขอขอบคุณกองทัพบกครับ ขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์มาช่วย เอาพลังแสงอาทิตย์มาช่วยพวกเรา พอมีน้ำมาแล้วก็ดีพืชผลที่ปลูกอะไรก็เห็นผล จากที่ว่า ไม่ออกดอกออกผลก็ออกให้เห็นว่าเรามีน้ำใช้ มีน้ำบริโภค น้ำนี่ดีมาก
ไทย